เป็นจังใดเนี่ยพากันเมาอีหยังกระดอกกระเดียเทเดี๋ยวนี้
เอาเมาเหล้านี่แหละ
ว่าสิมาถามข่าวบักเสียงสันเดเดี๋ยวนี้
เสียงไหนเงี้ยหลังนี่พอมีเสียงมีแต่จาน
บ่มีเสียงมีแต่จาน
เออบักเสียงมันไปแล้วบักเสียงไปแล้ว
บักเสียงไปแล้ว
ไปแล้วออดหลอด
เอ้า มันไปกับผู้ใด
มันไปกับพี่นางมันแล้ว
ไปกับพี่นางมาแล้ว
แม่ อยู่นี่แต่บักจาน
ยังตั้งแต่จานสั่นบักเสียงมันไปแล้วว่าสั่นว่ามันเรียนน้ำกันกับอีเพียงตาแล้ว
มันเป็นความจริงทีเดียวนี้แม่ป้า
จริงบ่จริงแม่ป้ากัน เพิ่นเว้าให้ฟังแล้วนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวอันเอาป้า
ปกติก็เฮ็ดตู้สู้อยู่
ว่ามันมาผู้เดียวมาหลายคนอยู่นี่
ก็มาหลายคนนั่นละเนาะหนึ่งสองสามสี่
ห้า
ห้า
หก
บ่มีหมอง บ่มีหมอง
เชิญนั่งก่อนครับเอามาพี่เชิญนั่ง
ผู้ใดล่ะร้อยเอ้ย ผู้ใด
แขกมาบ้าน
เอิ้นเพิ่นขึ้นมาทั้งเงี้ยทั้งสั้นแต่แม่
เชิญมานั่งก่อนเด้อ
จานเป็นหยังคือเป็นจังซี่
จาน
เป็นหยังคือเมากระดอกกระเดียเถอะแล้วเบิ่งซ่องเด้อเบิ่งตาดูพุ่นน่ะ
มีคนมาหา
เขามาอย่างไร
ถามเบิ้งถามเบิ้ง
ปัทมา เจ้ามาอีหยังนี่ล่ะ
บางหันมันคือเมาอยู่
เจ้าสิมาเยาะเยะซ้ำเติมอ้ายสิติปัทมา
ปัดก็มาถามข่าวซื่อๆนี่ล่ะพี่จานมันเป็นความจริงอยู่บ่
ความจริงอันใด
ความจริงที่ยายแพงกับพี่เสี่ยงเพิ่นหนีไปนำกันเราแม่พี่จาน
เป็นความจริงละปัดเอ้ย
ตอกย้ำซ้ำใจ
มันเป็นตะเลียตูน
บักจานไม่ได้เมาอยู่นี่ก็ย้อนเรื่องนี้ละล่ะ
แท้ เป็นตะเลียตูนมันเนาะบักจานเนาะล่ะ
เขาสิเอาจังใดดีแม่ป้า
เอาสิเอาจังใด กะ
คือจังสี่ดอกปัด
อีหลาคิดว่าจังใดสั่นน่ะ
ไอ้บอกไอ้ลอยกับปะตุ่ม
ครับ
ว่าอ้ายนี่สิไปหาบวช
สิไปหาบวช
ให้จิตใจอ้ายสงบขึ้นดอกปัด
โอ้ยจานจานหยุดเดี๋ยวก่อนสิไปบวชเฮ็ดหยังล่ะ
ก็ไปบวชตัวครับแม่ป้าคนหักผมกับบ่มีแล้ว คนห่วงผมกับบ่มี
เนี่ย
เชผมอยู่เฮ็ดหยังเนาะ
โอ้อยู่เดี๋ยวนี้น่ะสิบวชหนีความช้ำ
แม่นครับ
จานเอ้ยจาน อย่าไปคิดน้อยใจปานนั่นล่ะโลกนี้มันบ่ไล่ทอใบพุทรา ผู้ยิ่งกับบ่มีผู้เดียวในโลกนี้เด้ล่ะจานลองคิดเบิ่งคักๆมันต้องมีผู้ใดผู้หนึ่งล่ะต้องมารักษาแผลใจจาน
มันมีคนหักผมอยู่เดียว
มันมีคนหักคนห่วงมึงอยู่ที่จาน
เอากำลังเทียมีอยู่นั่นเด้เนาะ
หาให้แน่เป็นหยังล่ะแม่
มันบ่ยากดอก ว่าตั้งแต่จานน่ะมันตามันน่ะมีคนน้อยบ่สันเด้
ผู้ใดล่ะ
ผู้ใดหลายลอย
จากนี้
อยู่ใกล้ๆมันก็บ่เหลียว
กับปัดนี่เด้พี่จาน
อุ้ยอุ้ยกูแปลก
ปัดเว้าอีหลีเดียวนี่ปัด
มันน้ำหาผู้หนึ่งมันเป็น
มันแมนบ่ล่ะบ่แมนปัดสิมาตัวให้อ้ายดีใจซื้อบ่ปัด
เฮาสองคนก็ต่างมีแผลใจเฮามารักษาแผลใจให้กันบ่พี่จาน
แมนบ่ล่ะปัด ปัดสิบ่รังเกียจพอห่างเมียปาคืออ้ายติปัด
ปัดบ่เคยรังเกียจพี่จานดอก
ขั้นปัดบ่จั่งซั่นอ้ายก็สิกลับตัวกลับใจเศร้ากินเหล้า
เนี่ย
เป็นคนแล้วก็สิสร้างอนาคตเพื่อเฮาสองคนค่ะสันปัด
อย่าไปใกล้กันสนะละ
คือเว้ยบาด
คือเหรอเว้ย
ก็ได้แท้จาน
เมาอีกดอก
นี่ล่ะ มันบ่มีผู้หญิงผู้เดียวดอกภาษาอีแพงตาซื่อๆเอาปัทมาดีกว่าเนาะจานเนาะ
ว่าจังซั่นล่ะครับแม่ป้า
แล้วเบิ่งกันยายเอ้ย
ว่าจังไดร้อย
แต่ว่าทุกข่อยบ่มีเงินแต่งเลยบ่มีเงินจ้ากบาทเฮ็ดจังได
โอ้ยเว้าเลี้ยงเงินแต่งเดี๋ยวบ่ต้องเว้าฮอดดอกจานเว้นดอกกันเอ็มร้อย
อี
แม่นคนเฮาน่ะซอยกันสร้างกันแปลง มันก็มีขึ้นมาเองดอกเงินค้ำกำแก้วนั่นน่ะ
โอ้ยหายข่อยจะคดได้เสียง
อันนี้ก็ว่าดีแทนอันผู้บอกที่นี่ท่านมีครูไปน้อเนาะ
อันพูดนี่บ่
แมน
โอ้ยตั้งแต่เกิดมาว่าท่านพ่อน้ำเขาจ้า ถ้าตั้งแต่เลี้ยงน้องเลี้ยงนุ่งอยู่นี่แล้ว
ร้อยมึงอยากได้บ่
อยากได้
อยากได้มึงเอาไป
เอาละลูกลูกลูก
แท้
ทำเข้าใจกันแล้วก็ดีใจน้ำทุกคนแม่นบ่บัดนี้ก็สิเป็นเฮียนเป็นศาลเนี่ยบัดนี้
โอ้นี่แหละเพิ่นมาเนาะ
ว่าจังได
ชีวิตของคนเฮานี่มันบ่แน่บ่บ่นอนเป็นบ่ลอย
แม่นอยู่อ้อยหวาน
ผมลิขิตเพิ่นฉีดเสร็จไว้แล้ว
เออแม่นแม่น
อันนี้ถือว่าเป็นบุญวาสนาแม่นบักจันเมียมันสิหนีจากแล้ว แต่ว่าก็ยังมีสาวปัทมาคนใจดีมารักษาแผลใจให้บักจานมึงดีใจนะบ่ลอย
ดีใจน้ำน้องน้ำนุ่งโอ้
ยเอ้ยกูหันใจอิ่มแล้วแต่กี้กูคืนน้ำมันกูยันมันกินเหล้าว่ามีที่สติสตัง
ตอนมันกินเหล้ามันบอกกูอยู่ว่าคนถามเรื่องน้องเรื่องเมียมัน
เออ
มันก็เลยว่าอยากไปตอบคนมันก็เลยกินให้มันเมาบ่รู้เรื่องไปเลยสิเด้
มันก็มีแต่เท่านั้นแหละครับไอ้อ้อยตอนนั้นผมก็เสียใจเนาะมันก็ต้องกินเหล้าต้องเนาะเป็นเรื่องธรรมดาไปร้อย
ธรรมดาตัว
เอาจังไหนวะตีเอาเอาจังไหนขันแม่ถึงขนาดนี้แล้ว
เขาเอากันกระจัดการเต้นการแต่งงานให้เขาสันตัวเนาะ
แทนรอดสันตัวเอาเถาเอาแกมาเป็นศักดิ์ศรีพยานไปเอิญเมย์ไงเศรษฐีสมบูรณ์ผลแม่โรดยักษ์สิมาตรฐาน
เอาแม่นบ่ล่ะเราสิตื่นบ่ล่ะแม่นเราหลับเหรอตี
เราบอกเคยหลับดอกเรายังห่วงลูกเราจังอย่างนี้
ไอ้ตุ้มไอ้ตุ้มเราเขียนเรามอบใบเขียนใบมอบอำนาจเลยตัว
มอบอำนาจร่างใด
มอบอำนาจให้ผู้นี้เป็นผู้แทน
เอา
เอาเนี่ยโอ้ยธรรมดาแหละมึงก็เป็นลูกเราเหมือนกัน
ใบมอบอำนาจคือยังเอาเงินเดือนผู้เฒ่าเนี่ย
เอาที่
เออ
เอากันกันบักเอ็มบักกันเอ็มเลยให้บักอ้อยหวานบอกเลย
แมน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 ไปอ้อยหวานไป
แฟนแฟนเอ๋ย แฟนติดตามมาถึงนี่ แฟนหลานผู้ใจดีถึงวันนี้ขอเอิ้นสั่งก่อนเด้อ ฝากความหวังน้ำพี่น้องย้ำลำลองให้ซอยเชียร์ หนึ่งในสยามขมาเจ้าศรัทธาเฮาให้เจ้าจือ พี่น้องเก่ากะยังลือกระจายคือสู่ห่มใหม่ไผเคยพอกะเหียงคอ เจริญมาบ่ว่าทอ ฝากใจต่อผู้ยังหวังขอฝากฟังผลงานอีกเพียงจากครั้ง เสียงที่ดังมานี่ชาวคณะหนึ่งในสยามลูกหลานเจ้ามาลำทรง ชาวบ้านไผ่พุทธไทยสงฆ์บุรีรัมย์ตำฝ่าผาซึ่งสุมสวง ทั้งชุมพวงเขตทรงพี่ไม้ทรงแต่ความฝันหันไปทางดงเข่งฝ่ายกิโลศูนย์พี อำเภอพ้นหนองสองห้องคอนสวรรค์ชัยภูมิหลายบ้านเคยได้ผ่าน เขตธาลีเชียงคานจังหวัดเลยด่านสายสายส่งซอยงาน หนึ่งในสยามยังคอยท่าเรื่องราคากะเว้าง่าย ดีบอดีเว้าถูกกันกับหลานชายเรื่องราคาบาทแบ่งแพงหรือหน่อยบ่เอาหา หนึ่งในสยามซื้อนี่ดังก้องป่าเว้าง่ายพ่อปานหยังท่านผู้ฟังสนใจให้จื้อจำเสียงไว้ พวกลูกหลานสิขอเป็นคนใส่หากมีงานให้ไปแว หนองไผ่เหนือขึ้นอำเภอชุมแพเด้อแม่ป่า ศรัทธาเจ้าไปแวยาม แน่เด้อเจ้า
สมควรแล้วนะสมควรแล้วนะดิฉันขอลาญาติพี่น้อง มีงานขาดข้องทางอื่นอย่าได้มีขอให้ดี ดีกันดูแสงตะ
วันดูแสงตะวันมันจวนกลาอย่าได้หนี้ไกลหน้าก็จงได้อวยอำนวยพรก่อนจะได้จากจรก่อนจะได้จากจรฉันขอวิงวอนฉันขอวิงวอนจงอยู่สุขี จงอยู่ด้วยกันดีๆจงอยู่ด้วยกันดีๆยามฉันจากนี้มีแต่ความสุขอย่ามีความทุกข์เข้ามาปะปนเอาคนคนนอกคนเอาคนละคนนอกคนช่างสับปรนให้เข้ามาเจอ ก่อนจากได้พลาดพลาดใกล้เธอก่อนจากได้พลาดพลาดใกล้เธอฉันขอเสนอให้เธอรู้ว่าเพราะว่าเวลามันมาจังไกลให้น้องไล เริ่มอายให้น้องไล ลืมอายบ่ประคองลืมง่ายลืมง่ายลืมง่ายเป็นสู่พี่ชายกับแม่นเจ้าเป็นแฟนพี่ชายกับแม่นเจ้าว่าไปเบาไปเบาต่อผู้ใดนะตาดานานวลนะ นานานวลนะมาส่งขอควรกระบวนเอ่ยดิฉันขอลาคันไปแล้วคันไปแล้วคันไปแล้ว
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่